วัสดีครับ ผมโค้ชเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้งค่ากราฟนะครับของระบบ mt4 นะครับ ว่าควรจะตั้งยังไงบ้างนะครับ ในการที่เราจะเทรดนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ iOS นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่เฟืองนะครับ ขวามือด้านล่างนะครับ การตั้งค่า โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่กราฟนะครับอ่ะหน้านี้นะครับ ติ๊กถูกหรือว่าปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ ให้ทำตามผมได้เลยทุกขั้นตอนนะครับ ให้หยุดหน้าจอแล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ อันดับต่อไปให้เรากดไปที่ข้างล่างนะครับ ตรงเลือกสีนะครับ สีอ่ะตรงแผนนี้นะครับ ให้เราตั้งเป็น black on white นะครับ black on white พื้นหน้าเราจะเป็นสีดำนะครับ เส้นตารางเราจะเป็นสีขาว โอเคนะครับ ราคาแท่งราคาขึ้นนะครับ ให้เราเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว แท่งราคาลงเราก็จะเป็นสีแดงนะครับ อ่า แท่งเทียนขึ้นก็สีเขียวเหมือนกันนะครับ เส้นเทียนลงก็เป็นสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ กราฟเส้นก็จะเป็นสีดำ แล้วก็เส้นราคาบิดนะครับ ก็เป็นสีฟ้านะครับ เส้นราคา ask นะครับ ก็เป็นสีแดงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า พอเราตั้งค่าเรียบร้อยเสร็จนะครับ เรากลับไปที่หน้าจอกราฟของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่คิดว่าสีขาวภาพพื้นหลังสีขาวเนี่ย รู้สึกว่าแสบตาหรือว่าดูไม่ค่อยชัด หรือไม่ค่อยถนัดนะครับ อ่า ผมแนะนำให้เป็นสีดำก็ได้นะครับ เรากลับไปที่การตั้งค่ากราฟเหมือนเดิมนะครับ อ่า แผนส่วนแผนนะครับ เราก็จะเป็น Green on Black นะครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนเราจะตั้งค่าเราปรับไปเป็นโหมดมืดก่อนนะครับ โหมดมืดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ภาพพื้นหน้านะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ เส้นตารางก็จะเป็นสีดำ ราคาแท่งเทียนขึ้นก็เป็นสีเขียว ราคาแท่งเทียนแดง เอ้ย แท่งเทียนลงนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ แท่งเทียนขึ้น เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทำสเต็ปเดิมนะครับ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพื้นตาราง เอ่อ เขาเรียกว่าหน้าจอสีดำกับสีขาวเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กราฟเส้นก็จะเป็นสีสีดำนะครับ ราคาบิดก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเดิมนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พื้นหลังสีดำนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ